ฝนตกกลางสายหมอกครับนี่คือสายหมอกเมื่อเวลา เช้ามาก็จะ ดริปกาแฟครับในบรรยากาศแบบนี้ก็คือกาแฟที่ ดริปนี่ก็เอาชิวๆหน่อยนึงในบรรยากาศที่ น้ำก็ยังไม่อาบครับแต่ตอนนี้ก็ แปดนาฬิกาครับที่พวกเราอยู่ตรงนี้ก็เลย ได้บรรยากาศฟิลนิดนึงก็ อยากพาเพื่อนมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่แหละครับ ดริปกาแฟก่อนเด้อ ไม่มีสาวๆมานั่งเคียงข้างก็เป็นอย่างนี้แหละ
พี่ลองไหม พี่น้องพอละครับเพราะว่าขณะนี้มันกำลังฝนจะตก
ว่าตกจากไหนเขาอยู่ทั้งเมฆ ตอนนี้ก็เราก็อยู่บนยอดเมฆครับเมฆมันก็จะเกาะกลุ่มกันเพื่อไปเป็นเม็ดฝน อันนี้คือ
อืม
การก่อตัวของเมฆเพื่อที่จะกลายไปเป็นฝนครับ
เนี่ย
เออ
ไอ้ขาวขาวเนี่ย
แม่นมันจิลอยขึ้นเป็นตั้งฟ้าแล้วกลายไปเกาะกลุ่มกันแล้วกลายเป็นเมฆฝน
เอ้า น้องไม่ ค่อยคิดว่ามันนั่นคนไป
บ่อันนี้เป็นเมฆเมฆมันมันคายมันคายน้ำออกจากป่าได้อ้าย
โอ
ที่เราเห็นเมฆที่มันมันเกาะกลุ่มกันเนี้ยคือมันคายน้ำออกจากป่า
้ อืม
คือลางเทียเวลา เห็นว่าเวลาหม่องโล่งๆเนี่ยมันสิบ่คายน้ำมันสิคายน้ำเฉพาะหม่องที่มันมีป่ามีน้ำมันยังค่อยสิ
ครับ โอ้
กลายเป็นเมฆฝน
เมฆฝน
ครับ ที่หลังจะเห็นบ้านเมืองแห้งแล้งเด้อ ปลูกป่าไว้
โอ้ปลูกป่าไว้แบบนี้
ครับ
เพราะจะได้เห็นชัดๆ
ครับเห็นเลยเมฆขึ้นปึ๊บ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 ขึ้นจากป่า
ขึ้นจากป่าเลย
ครับผม
จากมองโล่งสิไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น มันจะขึ้นเฉพาะตรงที่มีป่า
ครับ
มากินกาแฟอ้ายปัตตานี
บ้านนี้กินกาแฟ ครับผมรู้จักกันดีแหละเนาะ
อืม
ว่าบ้านเฮาน่ะภาคอีสานเฮาเนี่ยอย่าพากันทำไร่ปลาหลาย
อืม
ให้เบิ่งนะ
อืม
บ่งใดมันมีปลาเมฆฝนที่ขึ้น
พุ่นเบิ่งเบิ่งหิมภูเขาเห็นว่ามันสิขึ้น
พุดพุดหิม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 ภูเขา
เออ นี่มองนี้ขึ้นครับ
นั่นเชียงรายเชียงราย
แล่นเข้าไปนี่เป็นน้ำเด้นี่
เนี่ย
เออ
โอ้แล่นไปเป็นน้ำ
แล่นผ้าเข้าไปเป็นน้ำเลยเปียกหน้านี่เปียกเลย
แล้วเอาแนวบินไปเนี่ย
แม่น
เขาบินเข้าไป
เออเดี๋ยวเมื่อหลังจะพาบินไปเด้อเออ
เนาะ
เอา
ครับ
กินกาแฟปะ
ยินด้วยครับ
เอา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
นี่แหละครับคือบรรยากาศถามว่าตอนนี้สายมาแล้ว
ครับ
แต่พวกเราเนี่ยก็ยังอยู่ในบรรยากาศที่ เช้าๆอยู่เพราะว่าเวลาที่นี่มันช้ามาก ช้าจนแบบ รู้สึกว่าทำไมมัน เร็วจังวะอะไรเงี้ย
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เช้า ได้กาแฟล้างปากแต่เขาไม่ได้กินรสชาติแบบกาแฟนะเขาซดหัวเหมือนกินน้ำเลย แต่ถ้าคนกินกาแฟเนี่ยเขาค่อยจิบไป
เขาก็จิบไป
อืม
อันนี้สวนเขาเนี่ยมัน กินกาแฟมันไม่เป็น
รสชาติเป็นไง
อ่ะ
จิบทุกเลย
เอาเพลงมวนๆให้พี่น้องได้ฟัง
มา
เพื่อสิพาพี่น้องไปเบิ่งสถานที่ต่างๆอยู่หม่องนี้ว่า
ครับ
มันงามหม่องใดอ่ะ
ครับผม
ขอเพลงมวนๆส่งให้น้องพี่น้องเนี่ย
ไม่อยากให้ใครแต่มันจำใจต้องให้จาก <laughs> เพลงนี้นะครับ
ป้าป้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งสถานที่ต่างๆครับ
ไป
ในพื้นที่บ้านแม่มอญเนี่ยมีกี่โฮมสเตย์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาพักเนาะ โดยเฉพาะใครที่เคยมาพักที่นี่แล้วโดยเฉพาะเพื่อนๆคนเบิกทางครับ ก็จะรู้ว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ผมนอนอย่างห้องนี้เนี่ยก็ผมก็จะนอนห้องนี้ครับก็จะเห็นวิวที่มันเป็น วิวหน้าต่างออกไปแล้วก็ ก็ ไอ นอนเตียงเนี่ยก็จะประมาณนี้เตียงนุ่มๆนิ่มๆไป ก็นอนกับเพื่อนสองคนครับ ก็ห้องนี้แหละ เพื่อน เดี๋ยวคนจะหาว่าเราเนี่ยมานอน กับผู้แสบผู้สาวนี่ก็เพื่อนนอนเตียงบนเรานอนเตียงล่าง เป็นไงเตียงเมื่อคืนนี้
โอ้นิ่มมาก
ฮะ นิ่มใช่ไหม นั่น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 เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะมาพักแบบนี้ครับก็อันนี้ก็คือห้องอีกห้องหนึ่งครับ ที่เจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกว่าผมสร้างเสร็จแล้วครับพี่ตามไอเดียที่พี่บอกพี่ต้องมาพักแล้วนะก็ได้มาพักแล้วครับ